สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับมัมมี่อีกแล้วนะคะ วันนี้มีโมเมนต์มาฝากคือ ความน่าดื้อน่ารักของแป๋วในทริปเกาหลีเกาใจ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณภาพและคลิปจากเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ เป็นที่รู้กันว่าแป๋วนั้นมีความน่ารักความสดใสอยู่ในตัวมากมาย ถึงแม้ว่าแป๋วจะทำหน้าดื้อยังไง แต่มองอย่างไรก็น่ารักเสมอ มารับชมความน่ารักนี้เลยค่ะ เมื่อแป๋วยิ้มน้อยๆ แต่แฝงไว้ด้วยความแสบซน ซึ่งมองดูแล้วมันน่ารักมาก เมื่อแป๋วมองค้อนนิดๆ แต่ทำไมมันน่ารักแบบนี้ล่ะลูก ถึงจะอยู่กันหลายคน แต่แป๋วก็แย่งซีนได้ตลอด ความน่ารักเป็นเหตุสังเกตได้ แม้เวลาทานข้าวถึงแป๋วจะทะเลาะกับอาหาร แต่ดูท่าทางมันก็ยังน่ารักน่าชังเสมอ ไม่ว่าจะอยู่ในอารมณ์ไหน เธอก็น่ารักตลอด ช่างเกิดมาพร้อมกับความสดใสจริงๆ
ขอพี่กิตหน่อยได้ไหม
ดีมากอะกล้องชัดกว่านี้อีกมันเป็นแบบเรียนได้ซอฟเลย
ไม่เคยได้พี่กิตเลยอะ
เราที่ไปลอง
ขอพี่กิตทำหน้าดื้อค่ะ
บอกว่าแบบอยู่ไป